หากค่ำคืนนี้แม้นจันทร์นั้นจะเต็มฟ้า ข้ากลับภาวะคิดถึงน้องยาผู้ไม่หวนคืนแต่มาบัดนี้น้องเจ้าได้ส่งข่าวมา ว่าอยู่เมืองฟ้าท่ามกลางคนกรุงเมืองใหญ่ ลืมแล้วหรือเธอสัญญาให้ไว้มากมายคำพูดจากใจพูดออกมาเปรียบดังสายลม ต้องคืนต้องคมทุกระทมเพราะน้ำคำลวง
พี่น้องฟังผมพูดดีๆ ประชุมอาเซียนล่ม ที่พัทยา มาร์คบอกว่าเสียใจ เสื้อแดงเผาเมืองรอบแรก มาร์คก็บอกว่า เสียใจ เสื้อแดงปิดผ่านฟ้า มาร์คก็บอกว่าเสียใจ ทหารโดนเสื้อแดงทำร้ายยิงจนเสียชีวิตมาร์คก็บอกว่าเสียใจ เสื้อแดงปิดราชประสงค์มาร์คก็บอกว่า เสื้อแดงยิงคนสีลมตายแถมยังโดนตำรวจคนสีลมโดนตำรวจไล่ตีอีกมาร์คก็บอกว่า เสื้อแดงเผาเมืองเผาเมืองรอบสองมาร์คก็บอกว่า ไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู จนเกิดปะทะกับเขมรมาร์คก็บอกว่า เขมร ยิงทหารและประชาชนไทยรอบแรกมาร์คก็บอกว่า เขมรยิงทหาร และประชาชนรอบสองมาร์คจะแก้รัฐธรรมนูญ เขมรยิงทหารและประชาชนไทยรอบสามมาร์คบอกพันธมิยั่วยุ เขมรยิงทหาร และประชาชนรอบที่สี่มาร์คออกพรกมาจัดการพันธมิตร เขมรยิงทหารและประชาชนรอบห้า มาร์คจะให้อินโดเข้ามาบนแผ่นดินไทย เขมร มาร์คไปเปิดงาน เขมรบุกมายึดตาควายมาร์ค video conference เขมรถ้าฆ่าทหารไทยตายแล้วโร่ไปฟ้องชาวโลก มาร์คไม่รู้อมอะไรอยู่ ไม่ทำอะไรเลย เสื้อแดงจาบจ้วงรุนแรงอย่างถึงที่สุดมาร์คเฉย พี่น้องครับ มีนายกอย่างนี้เหมือนมีอะไรอยู่ในบ้าน
ลืมแล้วหรือเธอสัญญาให้ไว้มากมายคำพูดจากใจพูดออกมาเปรียบดังสายลม ต้องคืนต้องคมทุกระทมเพราะน้ำคำลวง